ทุกคนคงเคยได้ฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับกฎแปลกๆ และดูน่ากลัวกันมาบ้างแล้ว วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่าของกฎแปลกๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังถ้าพร้อมแล้วตามผมมาได้เลยครับ ท่านชายหนุ่มวัยรุ่นที่เพิ่งย้ายเข้ามาเช่าบ้านในโครงการหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขาตื่นเต้นกับชีวิตใหม่ที่เริ่มต้น แต่กลับพบกับกฎแปลกๆ ที่ทำให้เขาต้องสงสัยว่าอะไรบางอย่างในที่นี่ไม่ปกติ คืนนี้ทันกลับบ้านช้ากว่าปกติ เพราะต้องทำโอทีจนดึกเมื่อมาถึงทางเข้าโครงการหมู่บ้านเขาพบว่า เวลาเกือบจะสี่ทุ่มสามสิบนาทีแล้วเขา จึงรีบเดินผ่านป้อมยามเข้าไป โดยไม่ทันสังเกตว่าไม่มีลุงยามที่เคยอยู่ที่นี่ป้อมยามเงียบเชียบ และลมเย็นๆพัดมากระทบตัวเขาจนเขารู้สึกไม่สบายใจ เขามองไปที่รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณที่หันหน้าไปข้างในหมู่บ้านใบหน้าของรูปปั้นดูดุร้ายราวกับกำลังปกป้องบางสิ่ง ที่ไม่ให้มันออกมาขณะเดียวกันก็เห็นกระดาษแผ่นหนึ่งตกอยู่ที่พื้นทันหยิบมันขึ้นมา และอ่านมันอย่างระมัดระวัง กฎข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณต้องการกลับเข้าบ้านหลังสี่ทุ่มคุณต้องทำตามกฎทุกข้ออย่างเคร่งครัด มิฉะนั้นคุณจะไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ ทันกลืนน้ำลายลงไปเขาพยายามยิ้มให้ตัวเองคิดว่าแค่กฎของหมู่บ้านที่ต้องทำตาม แต่เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ปกติ กฎข้อที่สอง ระหว่างเดินเข้าไปในหมู่บ้านหากเกิดเสียง หรือการเคลื่อนไหวใดๆให้คุณรีบหันหลังกลับ และวิ่งไปที่ป้อมยามทันที เพราะที่นี่คือที่เดียวที่จะช่วยคุณจากสิ่งลี้ลับและวิญญาณ ทันเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาด เขาหันไปมองรอบๆตัว และได้ยินเสียงแผ่วเบาเหมือนกระซิบมา กฎข้อที่สาม ถ้าคุณพบศาลตายายในด้านซ้าย มืออย่าพยายามหลีกเลี่ยง มันจะปรากฏเฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้น หากคุณพบมอบความเคารพต่อวิญญาณในศาลนั้น เพราะจะช่วยคุณในเวลาที่ชีวิตคุณตกอยู่ในอันตราย กฎข้อที่สี่ หากคุณรู้สึกว่ามีใครหรือสิ่งใดเดินตามคุณอย่าหันหลังมองเด็ดขาด เพราะถ้าคุณมองไปคุณจะไม่มีทางออกจากที่นี่ได้อีก กฎข้อที่ห้า เมื่อคุณถึงบ้านแล้วอย่าเพิ่งหันไปมองข้างหลังหากคุณเห็นบางสิ่งยืนอยู่ตรงประตูบ้านมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณได้ตกอยู่ในโลกของวิญญาณแล้ว และจะไม่มีทางกลับออกไปได้อีก เมื่อทันอ่านกฎทั้งห้าข้อจบเขาค่อยๆเดินออกจากป้อมยามอย่างช้าๆ ด้วยความรู้สึกกลัวทุกก้าวที่เขาก้าวเดินไปข้างหน้าเสียงหญ้าไหว และลมที่พัดผ่านไปมาในหมู่บ้านกลับมีเสียงแปลกๆที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนแม้จะอยู่ในช่วงกลางคืนแต่มันกลับเงียบผิดปกติไม่เหมือนในตอนกลางวันเลย เสียงสุนัขบางตัวเริ่มหอนจากที่ไกลๆทันรู้ดีว่าในหมู่บ้านแห่งนี้ ไม่มีสุนัขอาศัยอยู่เขาหยุดก้าวไปชั่วขณะสายตาเขาหันไปมองรอบตัว แต่กลับไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดสนิทเขาคิดในใจว่า อาจจะเป็นแค่ความกลัวที่เกิดจากความไม่รู้เดินต่อไปได้สักพักเขาก็เริ่มมองเห็นบางสิ่งด้านซ้ายของเขาเป็นศาลเล็กๆที่ดูแปลกประหลาดสำหรับเขา เพราะที่นี่ปกติจะไม่มีศาลแบบนี้เลยในตอนกลางคืน ทันก้าวไปข้างหน้าใจที่ยังคงหวาดกลัว แต่ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เขาพบว่ามันคือศาลตายายตามที่กฎบอกเขาจำได้ว่ากฎข้อที่สามเตือนให้กราบไหว้ศาลตายายหากพบในเวลากลางคืนเขาหยุดและนั่งลงตรงหน้าศาลตายายพร้อมกับพนมมือกราบไหว้ด้วยความนอบน้อมในใจแม้จะรู้สึกกลัว แต่ก็ทำตามกฎทุกข้อเขาเริ่มรู้สึกอุ่นใจขึ้นบ้างความเย็นเยียบที่เคยทำให้ขนลุกตอนนี้เริ่มผ่อนคลายลงเล็กน้อยอยู่ดีๆเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากด้านหลังไม่ต้องกลัวนะลูกเอ๋ยเสียงนั้นนุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยความลึกลับและอบอุ่นจนเขาไม่สามารถแยกได้ว่าเป็นเสียงจากใครหรือสิ่งใดทันรีบลืมตาขึ้นแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเขาหันไปมองรอบๆแต่กลับไม่เห็นอะไรคงเป็นแค่การจินตนาการของเขาเองเขาลุกขึ้นและยิ้มให้ตัวเอง แต่ในใจลึกๆกลับมีความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะอธิบายมันเป็นความรู้สึกผสมปนกันระหว่างความสบายใจ และความกลัวที่ยังคงไม่หายไปเขาหันกลับไปและเดินต่อไปอีกครั้งแต่เสียงกระซิบในหัวของเขาก็ยังดังอยู่ไม่หยุดจนกระทั่งเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งติดตามเขามา ระหว่างทางเดินมาทันรู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่จับจ้องมาที่เขาทุกย่างก้าวที่เขาก้าวไปข้างหน้าเหมือนจะมีบางสิ่งกำลังตามมาแต่ก็ไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้แม้ว่าเขาจะพยายามเดินอย่างรวดเร็ว แต่ความรู้สึกที่เหมือนจะมีบางสิ่งอยู่ข้างหลังมันทำให้เขารู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูกเมื่อเขาเดินมาถึงหน้าบ้านตัวเองเขาก็รู้สึกถึงความหนาวเย็นที่จับจิตจนทำให้เขาก้าวขาไม่ได้สติของเขาเริ่มพร่าเลือน และเมื่อเงยหน้าขึ้นไปก็ต้องสะดุ้งแทบหัวใจหยุดเต้น เพราะสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขานั้นจะว่าเป็นผีก็ไม่ใช่มันเป็นมนุษย์สองหัวหนึ่งหัวเป็นชายอีกหัวเป็นหญิงสภาพของพวกมันดูแปลกประหลาดฟันแหลมคม ที่ยื่นออกมายิ้มกว้างจนเห็นฟันยาวๆมองมาที่เขาอย่างน่าสะพรึงกลัวดวงตาของมันเป็นประกายแสงสีแดงที่จ้องเขาอย่างน่าสยดสยอง ทันตัวแข็งที่เขารู้สึกเหมือนร่างกายของตัวเองไม่สามารถขยับได้เขาพยายามบังคับตัวเองให้หลบหนี แต่ร่างกายกลับไม่เชื่อฟัง ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในหู เข้าบ้านเถอะลูกเอ๋ยเสียงนุ่มนวลนั้น เหมือนจะช่วยดึงเขากลับมาในโลกแห่งความเป็นจริง ทันรวบรวมสติและรีบวิ่งไปที่ประตูบ้านมือของเขาสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ขณะที่เขาหยิบกุญแจมาไขประตูมือของเขากลับสั่น จนไขกุญแจแทบไม่สำเร็จร่างของสิ่งประหลาดนั้น พยายามจะเข้ามาใกล้จนเกือบถึงตัวเขาแล้วแต่ทันใดนั้น แสงสีทองสว่างขึ้นจากทิศทางของศาลตายายที่ทันเพิ่งกราบไหว้ก่อนหน้านี้ มันพุ่งมาปกป้องเขาอย่างไม่คาดคิดแสงทองสาดส่อง และทำให้ตัวประหลาดนั้นกระเด็นกลับไปอย่างรุนแรงร่างของมันกระตุก และถูกผลักออกไปอย่างแรงจนล้มลงไปที่พื้น ทันใช้โอกาสนี้เปิดประตูเข้าไปในบ้าน โดยไม่หันหลังกลับไปมองเขารีบปิดประตูแล้ว พิงหลังกับมันร่างของเขาค่อยๆทรุดลงกับพื้นก่อนที่จะหมดสติไป ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างผลงานออกมาด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆและลี้ลับตอนใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ